สวัสดีค่ะ พี่ป้าน้าอาเพื่อนๆนะคะ กะละมังค่ะ มีอย่าทิ้งนะคะ นี่เจาะรูค่ะ วันนี้จะมาโรยผักชีกันนะคะ เพื่อนๆผักชีลาวพี่น้อง เนี่ย ข้างล่างก็เอาไม้หนุนไว้นะคะ ให้มันน้ำมันไหลสะดวกนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็เทดินลงไปเพื่อนๆ เทดินลงไปค่ะ ดินในกระถางก็เทรวมกันเพื่อนมันไอ้นั่น ดินใหม่กับดินเก่าผสมกันไป แล้วก็คนนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่ดินเยอะหรอกเวลาเรา เปลี่ยนดินมันจะหนักมันจะลำบากเราก็ใส่ประมาณนี้ประมาณสัก ห้านิ้วนะคะดินเผื่อเราใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปอีกเวลามันติดมันโตมาเราก็ต้องใส่ปุ๋ยคอกเนาะ เนี่ยอันนี้ดินถุงนะคะล้วนๆดินใหม่ค่ะ เนี่ยแล้วก็คนนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ผัก เมล็ดผักก็โรยนะคะ อันนี้ผักชี มักไว้หรือว่าเอิ่นว่ามาเนาะพี่น้องนี่อาทิตย์หนึ่งคือกันใส่ไอ้นั่นนะคะใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ หมักน้ำกระทิงแดงนะคะแล้วก็โรยค่ะเพื่อนๆโรยค่ะ โรยโรยไปเลยค่ะ เพราะว่าไอ้นี่มันก็กว้างอยู่เนาะ เราค่อยเขี่ยใหม่นะคะ ค่อยเขี่ยให้มัน พอดีพอดีค่ะเพื่อนๆ เนี่ย แล้วเราก็ใช้ไม้เขี่ยนะคะให้มันแยกออกจากกัน ไม่งั้นมันจะถี่ไปพอมันถี่ไปมันขึ้นมามันก็จะต้นไม่งาม อืมเห็นไหม เขี่ยให้มันสม่ำเสมอนะคะเพื่อนๆ ตรงไหนมันไม่มีเราก็เขี่ยมานะคะ เขี่ยให้มันสม่ำเสมอค่ะ เนี่ย เห็นไหม เขี่ยให้สม่ำเสมอแล้วค่อยรดน้ำนะคะเพื่อนๆทำไม่ยากหรอกถ้าเราอยากทำเนาะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ที่เราอยากทำเห็นไหม เราก็เขี่ยให้มัน ดินมันกบด้วยแล้วขยายออกเพื่อนๆให้มันเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเคลียร์ไปค่ะ ดินก็ประมาณห้านิ้วนะนะความสูงประมาณหานิ้วเพื่อเราจะใส่อะไรเข้าไปอีกอะ เดี๋ยวสักพักเราก็ต้องใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปเนาะมันก็จะหนาขึ้นและอีกอย่างเวลาเราปลูกเสร็จแล้วดินอันนี้เราก็ต้องไปตากเก็บไว้อืม ไว้ปรับปรุงมาปลูกใหม่เราก็ยกยากยกลำบาก มิฉะนั้นไม่จำเป็น ต้องไปใส่เยอะนะคะเพื่อนๆมันหนักเอาอืม ที่เราเก็บเปลี่ยนถ่ายดินเนาะ นี่ค่ะเคลียร์ออกค่ะ นี่ค่ะ ดินก็ชุ่มชื้นดีค่ะเพื่อนๆไม่ถึงกับแฉะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำรดนะคะเพื่อนๆ เนี่ยน้ำรดให้เปียกชุ่มหน่อยค่ะ แล้วก็พอรดวันละครั้งพอเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันชุ่มชื้นนะคะเพื่อนๆเราไม่ต้องไปรดเช้าเย็นเหมือนหน้าแล้งนะถ้าหน้าแล้งปลูกใหม่ๆต้องเช้าเย็น เนี่ยเห็นไหมอันไหนมันขี่กันเราก็เขี่ยเขี่ยออกกับเพื่อนๆ เนี่ย เขี่ยออกนี่ให้มันจมลง ใต้ดินเนาะ เวลามันขึ้นมาก็จะพอดีค่ะเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาพึบเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าเม็ดมันมันขยายแล้ว มันเต็มที่แล้วอืม เนี่ยฝนก็จะลงอีกแล้วยังไม่ทันไรฝนจะลงอีกแล้วเพื่อนๆแต่ฝนมาตรงนี้ถ้าไม่แรงมากจริงๆมันก็ไม่เปียกนะมันก็พอดีกับอากาศถ่ายเทพอดี เนี่ย แค่นี้ก็เสร็จแล้วเพื่อนๆไม่ยากหรอกค่ะ ทำง่ายๆสบายๆเออเราก็ได้ผักกินทั้งปีเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราขยันปลูก เราไม่จำเป็นต้องซื้อซื้อเขาแล้วก็ มีเคมีเนาะ เราก็ไม่อยากกินเคมีเนาะ เนี่ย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  เนี่ย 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 เห็นไหม เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้มันถี่หน่อยเราก็เขี่ยออกเพื่อนๆตรงไหนมันถี่ กันเราก็เขี่ยออกมันติดติดกันมันขึ้นมามันก็จะไม่สวยมันก็จะต้นไม่เท่ากัน เนี่ย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆปลูกผักใน กระถางหรือว่ากะละมังเก่านะคะไม่ต้องทิ้งค่ะ เนี่ย เอามาปลูกได้สารพัดนะคะของพวกนี้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยุ่งยากเนี่ย ทีนี้ก็ใส่ พอมันเริ่มได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกโรยๆลงไปเพื่อนๆมันก็จะงามไม่ต้องไปใส่อะไรหรอกใส่แค่ปุ๋ยคอกก็พอ ถ้าอยากลดก็ลดเออน้ำผงชูรสกระทิงแดงเนาะ นมผสมกันเข้าไปลดอาทิตย์ละครั้งก็พอ ลดสองสามครั้งก็ไม่ได้ลดแล้วเพื่อนเพื่อนๆก็เก็บกินหมดแล้วอืม แค่นี้ค่ะไม่ยาก สบายสบายนะคะเพื่อนๆไม่ยุ่งยากหรอกค่ะ ทำสบายสบายเลยค่ะ เนี่ยเสร็จแล้วคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ